สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
สุยซันสือถามฮั่วหวีเฮาที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนเตียงว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังฮั่วหวีเฮาพยักหน้าและมีสีหน้าขอโทษพูดขึ้นว่าพี่สามข้าขอโทษสุยซันสือยิ้มและพูดว่าทำไมต้องขอโทษด้วยเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดแม้ว่าในฐานะผู้บัญชาการเจ้ามีควรปล่อยให้ตัวเองสูญเสียการควบคุมแต่สถานการณ์ในวันนั้นพิเศษมากวิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นเป็นคุณสมบัติทางจิตวิญญาณที่หายากเขาถามเย่กูยี่และนางก็บอกว่านางไม่แน่ใจว่าจะควบคุมเขาได้หรือไม่เขาเป็นวิญญาจารย์ปีศาจระดับแปดวงแหวนดังนั้นเจ้าจึงทำถูกต้องแล้วที่จะพยายามอย่างเต็มที่แต่เจ้าไม่เข้าใจความสามารถของตัวเองดีพอดังนั้นเจ้าควรใส่ใจเรื่องนี้ในอนาคตผลข้างเคียงนั้นรุนแรงเกินไปจากแววตาของเจ้าข้าบอกได้เลยว่าเจ้ายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ครับว่าวีเฮาพยักหน้าอย่างที่สุยซันสือพูดจิตใจของเขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่บางครั้งร่างของวังตงเอ๋อจะแวบผ่านเข้ามาในความคิดของเขาเป็นระยะระยะว่าวีเฮาพูดว่าหากวิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นใช้พลังทั้งหมดของนางความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเลวร้ายมากนางมีทักษะวิญญาณที่คิดค้นขึ้นเองซึ่งส่งผลกระทบต่อห้วงพลังจิตของข้าในตอนนั้นมันยังเกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าอารมณ์ของข้าควบคุมไม่ได้เล็กน้อยเมื่อข้าใช้ทักษะการต่อสู้มิฉะนั้นความแข็งแกร่งของทักษะทั้งสามของข้าจะลดลงตามไปด้วยแต่การควบคุมของข้าที่มีต่อพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นมากอย่างน้อยข้าก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้หลังจากใช้มันในอนาคตข้าจะใส่ใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนสุยซันสือพูดอย่างจริงจังว่าหวีเฮาข้าคิดว่าเจ้าควรใช้ทักษะวิญญาณที่สร้างขึ้นเองนี้ให้น้อยที่สุดพวกมันแข็งแกร่งมากจริงๆแต่ว่ามันจะมีผลอย่างมากต่ออารมณ์ของเจ้าเองเช่นกันในความคิดของข้าทักษะทั้งสามนี้ของเจ้าเป็นผลผลิตจากความรักของเจ้าโดยสิ้นเชิงเจ้ามีควรพึ่งพามันมากเกินไปมิฉะนั้นเมื่อตงเอ๋อตื่นขึ้นและเจ้าไม่สามารถใช้ทักษะทั้งสามนี้ได้ความแข็งแกร่งของเจ้าเองก็จะลดลงอย่างมากอย่างแน่นอนว่าวีเฮาสั่นไหวในหัวใจของเขาเขารู้ว่าพี่สามของเขาพูดถูกหากวังตงเอ๋ออยู่เคียงข้างเขาในตอนนี้เขาจะยังสามารถใช้สามทักษะที่เขาสร้างขึ้นเองได้หรือไม่แน่นอนว่าไม่ทักษะทั้งสามนี้ของเขามาจากความคิดถึงวังตงเอ๋อรวมถึงความกังวลและความโหยหาที่เขามีต่อวังตงเอ๋อที่กำลังหลับไหลไม่ต้องพูดถึงวังตงเอ๋อที่ปรากฏตัวข้างๆเขาเขาจะไม่สามารถใช้ทักษะทั้งสามนี้ได้ถ้าเขารู้ว่าตงเอ๋อตื่นขึ้นฮั่วหวีเฮาพยักหน้าและพูดว่าพี่สามเฟิงหลิงเป็นอย่างไรบ้างเมื่อสุยซันสือได้ยินเขาพูดถึงเฟิงหลิงสุยซันสือก็เผยให้เห็นใบหน้าที่แปลกๆของเขาเขาไอเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าคือว่าฮั่วหวีเฮาถามด้วยความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นสุยซันสือถอนหายใจและกล่าวว่าเขาต้องบอกเจ้าว่าวิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นเลวทรามมากเกินไปเฟิงหลิงไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงเฟิงหลิงถูกโจมตีด้วยทักษะวิญญาณประเภทคำสาปอันทรงพลังและถูกปลดออกเขายังได้รับยาที่ไม่รู้จักหน้าอกของเขาก็โตขึ้นเหมือนกับผู้หญิงเขาไม่ใช่ทั้งชายและหญิงเขาสงสัยว่าวิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นคงเก็บเขาไว้เพื่อให้คนรังเกียจหลังจากได้ยินสิ่งที่สุยซันสือพูดว่าหวีเฮาก็จำได้ทันทีถึงสิ่งที่วิญญาจารย์ปีศาจพูดโดยเฉพาะสิ่งที่นางพูดก่อนที่นางจะเสียชีวิตในเวลานั้นแม้ว่าจิตใจของฮั่วหวีเฮาจะจมอยู่กับความทรงจำที่เขามีต่อวังตงเอ๋อแต่เขาก็ยังจำคำพูดของวิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นได้เมื่อนึกถึงสิ่งที่นางพูดในตอนนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นจริงจังเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่า วิญญาจารย์ปีศาจคนนั้นก็เป็นคนที่น่าสงสารเช่นกันนางกลายเป็นคนชั่วร้ายผู้ความเกลียดชังและยอมทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นแต่นางไม่เข้าใจว่าการระบายความเจ็บปวดของนางกับคนอื่นจะยิ่งทำให้คนอื่นๆต้องทนทุกข์เหมือนอย่างที่นางต้องเจอไปดูเฟิงหลิงกันเถอะดูว่าจะมีวิธีช่วยเขาไหม
ฮั่วหวีเฮาตามสุยซันเสือไปที่ห้องแยกต่างหากเหอไซโถยืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยสีหน้าแปลกประหลาดดูเหมือนเขาจะลังเลที่จะเข้าไปในห้องเมื่อเห็นฮั่วหวีเฮาเหอไซโถก็เข้ามาหาเขาและตบไหล่เขาและพูดว่า
หวีเฮาตอนนี้เจ้าสบายดีไหมฮั่วหวีเฮาก็ตอบว่าพี่รองข้าสบายดีเฟิงหลิงเป็นยังไงบ้าง
เหอไซโถกล่าวว่า
เขายังคงมึนงงอยู่ฮั่วหวีเฮาเดินเข้าไปในห้องเมื่อเขาเห็นรูปลักษณ์ของเฟิงหลิงเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเสื้อผ้าที่เขาสวมอยู่นั้นขาดและชำรุดเผยให้เห็นเนื้อและรอยแส้บนร่างกายของเขาในหลายที่ผมของเขายุ่งเหยิงและมีเพียงปากแดงที่อวบอิ่มของเขาเท่านั้นที่สะดุดตาเป็นพิเศษเมื่อเฟิงหลิงเห็นใครบางคนเดินเข้ามาร่างอ้วนของเขาก็ขดตัวอยู่ที่มุมเตียงทันทีพร้อมกับร่างกายที่สั่นเทาฮั่วหวีเฮาเดินไปที่ข้างเตียงพยายามกั้นกลิ่นเหม็นที่ลอยออกมาจากร่างกายของเขาไว้แล้วเขาก็ถามว่าเฟิงหลิงเจ้ายังจำข้าได้ไหมเราเคยพบกันที่นอกเมืองแห่งแสงมาก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
หลังจากที่เห็นฮั่วหวีเฮาเฟิงหลิงดูเหมือนจะมึนงงและตกตะลึงดูเหมือนกับว่าเขาจะจำอะไรบางอย่างได้ฮั่วหวีเฮาค่อยๆปล่อยพลังจิตของเขาเขากระตุ้นสมองของเฟิงหลิงการกระตุ้นนี้คล้ายกับโจมตีดวงจิตของเขาแต่มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความแข็งแกร่งของโจมตีดวงจิตของเขาการกระตุ้นเล็กน้อยนี้ทำให้เฟิงหลิงพ้นจากสถานะสับสนของเขาดวงตาของเฟิงหลิงชัดเจนขึ้นเขาพูดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าคือใครฮั่วหวีเฮายิ้มและตอบว่าข้าฮั่วหวีเฮาเข้ามาเพื่อช่วยพวกเจ้าที่ถูกจับกุมเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่เหลืออยู่ที่ไหนหลังจากได้ยินคำถามของเขาร่างกายของเฟิงหลิงก็กระตุกและมีแววของความโกรธฉายผ่านดวงตาของเขาพร้อมกับความกลัวและความสับสนข้าข้าฮั่วหวีเฮาก็พูดว่าไม่เป็นไรอย่ากังวลค่อยๆคิดและนึกถึงมันอย่างช้าๆเสียงของฮั่วหวีเฮาอ่อนโยนลงแต่เขาได้ปลดปล่อยพลังจิตที่แข็งแกร่งขึ้นภายใต้การกระตุ้นของพลังจิตของฮั่วหวีเฮาดวงตาของเฟิงหลิงในที่สุดก็แสดงความโกรธออกมาความกลัวความสับสนความเจ็บปวดความดิ้นรนและอารมณ์อื่นๆมากมายปรากฏบนใบหน้าของเขาเขาเปิดปากเผยให้เห็นฟันสีเหลืองเรียงกันลมหายใจของเขาเหม็นมากฮั่วหวีเฮาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสร้างสรรค์ของหมองน้ำแข็งเพื่อปิดกั้นลมหายใจของเขาผ่านไปครู่หนึ่งเฟิงหลิงก็เริ่มโวยวายและล้มลงบนเตียงร้องไห้ด้วยความขมขื่นขณะที่พูดว่านางนางทำร้ายข้านางทำร้ายข้านางทำให้ข้ากลายเป็นผู้หญิงนางทำให้ข้ากลายเป็นผู้หญิงข้าไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไปนางทำร้ายข้านางทุบตีข้าทุกวันเพื่อระบายความโกรธแค้นของนางนางยังบังคับให้ข้าเป็นแม่เล้าในที่สกปรกนั้นด้วยชีวิตของข้าเลวร้ายยิ่งกว่าความตายชีวิตของข้าเลวร้ายยิ่งกว่าความตายฮั่วหวีเฮายืนขึ้นและไม่พูดอะไรเขาเพียงจ้องมองเฟิงหลิงอย่างเงียบๆเพื่อดูว่าเขาระบายความรู้สึกอย่างไรเขาถอนหายใจในใจอย่างเงียบๆเขารู้สึกเห็นใจสถานการณ์ของเฟิงหลิงมากแต่เขามั่นใจในสิ่งหนึ่งนั่นคือเฟิงหลิงไม่จริงใจเมื่อเขาพูดว่าชีวิตของเขาเลวร้ายยิ่งกว่าความตายอย่างน้อยที่สุดเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของเขาเขาสามารถฆ่าตัวตายได้อย่างแน่นอนเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้รับแต่เขาไม่เต็มใจที่จะตายฮั่วหวีเฮาไม่ได้พูดปลอบใจเฟิงหลิงจนกระทั่งน้ำตาของเฟิงหลิงค่อยๆสงบลงฮั่วหวีเฮาจึงพูดว่า เอาล่ะทุกอย่างมันผ่านไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นข้าฆ่าคนที่ทำร้ายเจ้าไปแล้วนางจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไปพยายามทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและคิดว่าคนที่ถูกจับไปพร้อมกับเจ้าพวกเขาอยู่ที่ไหน
เฟิงหลิงเช็ดน้ำตาจากใบหน้าของเขาและพูดว่าพวกเขาทั้งหมดถูกกักขังอยู่กรงขังกลางน้ำฮั่วหวีเฮาก็ถามอย่างสงสัยว่ากรงขังกลางน้ำกันเหรอเฟิงหลิงพยักหน้าตอนนี้เขาดูเหมือนจะเป็นปกติมากขึ้นและเขาก็พูดว่ากรงขังกลางน้ำแห่งนี้อยู่ใต้คูน้ำนอกกำแพงเมืองด้านใต้มันถูกสร้างขึ้นตามการไหลของคูน้ำทุกคนจมอยู่ในน้ำและทุกคนก็อ่อนแอมากสายตาที่รู้แจ้งปรากฏขึ้นในดวงตาของฮั่วหวีเฮาไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาไม่สามารถตรวจพบได้ก่อนหน้านี้เขาไม่นึกเลยว่าตัวประกันจะถูกกักขังไว้ที่นั่นฮั่วหวีเฮาถามว่า
มีคนกี่คนที่ถูกกักขังอยู่ที่นั่นและผู้คุมอยู่ที่นั่นเป็นวิญญาจารย์ปีศาจทั้งหมดหรือไม่
เฟิงหลิงก็กล่าวว่าข้าเองก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ถูกกักขังอยู่ที่นั่นแต่ว่าบางคนก็ถูกวิญญาจารย์ปีศาจนำออกไปเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นวิญญาจารย์ปีศาจที่พาข้าไปได้ฆ่าคนไปหลายคนแล้วและมีหลายคนฆ่าตัวตายขณะที่เขาพูดเช่นนี้ร่างกายของเขาก็สั่นโดยไม่รู้ตัวอีกครั้งการแสดงออกของเหอเซ่โถและสุยซันสือเปลี่ยนไปตัวประกันอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากซึ่งทำให้ภารกิจในการช่วยเหลือของพวกเขายากขึ้นมากพวกหวีเฮาถามเฟิงหลิงอีกสองสามคำถามแต่เห็นได้ชัดว่าสภาพจิตใจของเฟิงหลิงลดลงอีกครั้งและคำพูดของเขาก็ไม่ชัดเจนมากข้อมูลที่พวกเขาได้มีเพียงสิ่งที่เฟิงหลิงพูดก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีอย่างมากสำหรับทุกคนในสำนักถังอย่างน้อยพวกเขาก็รู้ว่าตัวประกันอยู่ที่ไหนแท้จริงแล้วพวกเขากำลังถูกกักขังโดยวิญญาจารย์ปีศาจด้วยวิธีนี้พวกเขามีเป้าหมายโดยตรงสำหรับภารกิจที่จะเกิดขึ้นหลังจากออกจากห้องของเฟิงหลิงแล้วพวกหวีเฮาก็รวบรวมเพื่อนร่วมทีมของเขาเพื่อประชุมทันทีหลังจากนั้นเขาก็เล่าถึงสิ่งที่เฟิงหลิงพูดกับเขาก่อนหน้านี้จากนั้นฮั่วหวีเฮาก็วางแผนในการเริ่มภารกิจช่วยตัวประกันฮั่วหวีเฮาจะไปสำรวจพื้นที่ที่เฟิงหลิงกล่าวไว้ก่อนหน้านี้พร้อมกับสุยซันสือที่มีความสามารถในการควบคุมน้ำและเย่กูยี่ที่มีวิญญาณยุทธสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์มีความสามารถในการปราบปรามวิญญาจารย์ปีศาจพวกเขารีบออกเดินทางทันทีส่วนว่าหนานซิวซิวเฝ้าเฟิงหลิงอยู่ที่โรงแรมเหอใช่โถและจี้เจียเฉินไปทำหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับอาวุธวิญญาณตามคำกล่าวไว้ของเฟิงหลิงกรงขังกลางน้ำตั้งอยู่ใต้คูน้ำนอกกำแพงเมืองทางใต้อย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาไม่ได้ออกนอกเมืองเพื่อสำรวจไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาวุธวิญญาณตรวจจับต่างๆบนคูน้ำล้วนมีพลังในการตรวจจับที่แข็งแกร่งที่สุดหากเขาใช้ความแข็งแกร่งทางจิตของเขาในการปิดผนึกพลังวิญญาณของเขาเขาจะไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณจำลองได้และเขาไม่สามารถเข้ากรงขังอย่างเปิดเผยได้ดังนั้นฮั่วหวีเฮาสุยเซินสือและเย่กูยีจึงไม่ได้ออกจากเมืองแต่เดินไปทางกำแพงเมืองทางใต้เมืองลุ่งอรุณไม่ใหญ่มากแต่ว่าพวกเขายังต้องใช้ทางอ้อมเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าใกล้กำแพงด้านใต้ในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ในที่สุดพวกเขาก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่พวกเขากำหนดไว้ในเวลานี้ฮั่วหวีเฮาสุยเซินสือและเย่กูยีได้มาถึงทางใต้ของเมืองแล้วพวกเขาอยู่ห่างจากกำแพงด้านใต้ไม่ถึงห้าสิบเมตรมันเป็นเวลาเที่ยงวันและทั้งสามคนก็พบร้านอาหารเล็กๆธรรมดาที่อยู่ริมถนนพวกเขาเข้าไปที่ร้านอาหารและนั่งลงหลังจากสั่งอาหารแล้วทั้งสามคนก็เริ่มกินอาหารอย่างช้าๆฮั่วหวีเฮานั่งอยู่ตรงมุมด้านในซึ่งถูกขวางโดยสุยซันสือจากด้านข้างในขณะที่เย่กูยี่นั่งตรงข้ามเขามันยากมากที่ใครจะสังเกตเห็นฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาปลดปล่อยพลังจิตตรวจจับของเขาอย่างเงียบๆภายใต้การควบคุมของเขามันเหมือนกับสวรรค์ที่เจาะลงดินการสำรวจจากล่างลงล่างหากต้องการจะสำรวจโดยเจาะกำแพงเมืองโดยตรงเพื่อสำรวจพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไป
เขาจะต้องใช้พลังจิตมากเกินไปในขณะที่การข้ามกำแพงเมืองก็จะทำให้ทิศทางของพลังจิตเปลี่ยนไปซึ่งจะควบคุมได้ยากยิ่งขึ้นดังนั้นฮั่วหวีเฮาจึงเลือกที่จะไปทางใต้ดินการป้องกันบนกำแพงเมืองด้านใต้เข้มงวดกว่าที่อื่นจริงๆเมื่อฮั่วหวีเฮาสำรวจขึ้นไปก่อนหน้านี้เขาพบว่าในเครื่องตรวจจับวิญญาณในบรรดาอาวุธวิญญาณตรวจจับที่นี่จำนวนเครื่องตรวจจับความร้อนและเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณมีมากกว่าที่ประตูทางเหนือยิ่งไปกว่านั้นยังมีอาวุธวิญญาณโจมตีอันทรงพลังบางส่วนที่ซ่อนอยู่บนกำแพงเมืองรอบนอกได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาพลังจิตของฮั่วหวีเฮายังคงสำรวจต่อไปในแนวทะแยงมุมรากฐานของกำแพงเมืองมีความลึกเพียงสิบเมตรเท่านั้นหลังจากผ่านไปสิบเมตรพลังจิตของฮั่วหวีเฮาก็สามารถขยายออกไปข้างใต้ได้ขณะที่เขาสำรวจใต้ดินต่อไปเขาก็ใช้พลังจิตของเขาหมดไปอย่างมากมีเพียงผู้ที่มีระดับการฝึกฝนทางจิตอย่างฮั่วหวีเฮาเท่านั้นที่เขาสามารถปลดปล่อยพลังจิตและการควบคุมที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้หลังจากที่เจาะลงไปในพื้นดินเกือบสามสิบเมตรฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกได้ทันทีว่าแรงต้านพลังจิตของเขาจะน้อยลงและในที่สุดเขาก็เจาะออกจากโคลนและลงไปในน้ำคูเมืองนี่คงเป็นคูเมืองฮั่วหวีเฮารู้สึกปิติยินดีในหัวใจของเขาและดำเนินการสำรวจต่อไปและเริ่มสำรวจในแนวนอนในน้ำของคูเมืองรุ่งอรุณขุนเล็กน้อยแต่การรับรู้จากพลังจิตของเขาถูกแยกออกจากร่างกายของเขาพวกมันไม่เหมือนกับวิสัยทัศน์ของเขาในไม่ช้าพลังจิตของฮั่วหวีเฮาก็ได้ผ่านน้ำโคลนประมาณห้าสิบเมตรแล้วแต่ก็ไม่ได้พบอะไรเลยมีเพียงตะกอนที่ด้านล่างของคูน้ำด้วยความแข็งแกร่งทางพลังจิตของเขาเขาสามารถลงไปใต้ชั้นตะกอนได้เพียงสิบเมตรเท่านั้นก่อนที่เขาจะรู้สึกเวียนหัวฮั่วหวีเฮาเงยหน้าขึ้นจากนั้นก็หลับตาลงเล็กน้อยเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบพลังจิตอันเข้มข้นที่เขาระดมไว้ก่อนหน้านี้สุยซันสือทำฮั่วหวีเฮาเบาๆว่าเป็นยังไงบ้างฮั่วหวีเฮาส่ายหัวและพูดว่าไม่เรายังสำรวจไม่เพียงพอกำแพงเมืองทางใต้มีความยาวค่อนข้างยาวดังนั้นเราจึงค้นหาได้ทีละนิดเท่านั้นพี่สามปกปิดข้าด้วยข้าจะลองใช้เนตรแห่งการกำเนิดวิญญาณของข้าบางทีข้าอาจจะสำรวจได้มากขึ้นกว่านี้สุยซันสือก็พูดว่าได้ฮั่วหวีเฮาดื่มน้ำตรงหน้าเขาจากนั้นก็วางข้อศอกของเขาลงบนโต๊ะโดยให้ฝ่ามือของเขารองรับหน้าผากของเขาไว้โดยธรรมชาติมันปิดบังตรงกลางหน้าผากของเขาเนตรแห่งการกำเนิดวิญญาณของเขาเปิดขึ้นอย่างเงียบๆทันทีที่เปิดออกสุยซันสือและเย่กูยีต่างก็มีความรู้สึกว่าฮั่วหวีเฮาที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตามีรัศมีแปลกประหลาดแพร่กระจายออกมาจากศีรษะของเขาความรู้สึกนี้คงอยู่เพียงชั่วขณะเท่านั้นแต่ทว่าพวกเขายังคงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฮั่วหวีเฮาเปลี่ยนไปและน่ากลัวยิ่งขึ้นฮั่วหวีเฮาปลดปล่อยพลังจิตของเขาอีกครั้งความสามารถในการเจาะทะลุของพลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณมันเจาะทะลุผ่านกับทันทีและเข้าสู่คูน้ำอีกครั้งภายใต้การควบคุมของฮั่วหวีเฮาพลังจิตของเขาได้สำรวจบริเวณโดยรอบและควบคุมพื้นที่มากขึ้นเขาไม่อาจสำรวจใต้ดินยังไม่มีที่สิ้นสุดได้ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างอะไรก็ตามภายใต้ตะกอนนี้คำพูดของเฟิงหลิงก็ไม่ชัดเจนและเขาก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่ชัดเจนของกรงขังใต้พื้นดินกลางน้ำได้จากสิ่งที่เฟิงหลิงพูดถึงเขาจำได้เพียงสามวลีที่มีประโยชน์กำแพงด้านใต้คูเมืองและกรงขังน้ำใต้ดินขณะที่เขาสำรวจบริเวณโดยรอบในไม่ช้าพลังจิตของเขาก็เกินสองร้อยเมตรแล้วเมื่อพื้นที่ที่เขาควบคุมขยายใหญ่ขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากเนตรแห่งการกำเนิดวิญญาณพวกหวีเฮาก็สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้มากขึ้นเขาค่อยๆสัมผัสได้ถึงร่องรอยรัศมีที่มืดมนและความรู้สึกสิ้นหวังอย่างช้าๆและความรู้สึกนี้มาจากด้านตะวันออกของกำแพงเมืองด้านใต้เขารีบเปลี่ยนทิศทางพลังจิตตรวจจับของเขาทันทีและในไม่ช้าก็เป็นไปตามคาดยิ่งเขาสำรวจไปทางทิศตะวันออกมากขึ้นความรู้สึกสิ้นหวังก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เอาละละครับการ spoil วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ